สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
วันนี้เป็นไงบ้างคะมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
โอ้ต้องบอกว่าตัวหญิงเองก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกรุงไทยแอกซ่าอยู่แล้ว ครั้งนี้เป็นการร่วมมือกันของสยามภาวลัยกับกรุงไทยแอกซ่านะคะ เปิดตัวโรงหนังภาพยนตร์สยามภาวลัย Royal Grand Theater by กรุงไทยแอกซ่า Live นะคะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลย เพราะว่ามีเรื่องของการใช้ เอ่อเรียกว่าวิวัฒนาการใหม่ๆ มาใช้ด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่ก้าวเข้ามาในโรงภาพยนตร์แห่งนี้ก็จะได้เห็นภาพที่คมชัด เอ่อระบบเสียงที่แบบกระหึ่มนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์เหนือระดับระดับ
อืม
world class กันที่นี่เยอะๆ
เรียกว่าสมกับที่เขาเรียกว่าเป็นภาพยนตร์เออโรงภาพยนตร์ระดับ world class ใช่ไหมพี่หญิงอืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าทางทางเมเจอร์เองก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือใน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 สายของภาพยนตร์เองอะค่ะ มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำหรือใดๆอย่างเงี้ย การที่เรามีเอ่อจอที่มันมีรายละเอียดได้เห็นความชัดของภาพยนตร์ ยิ่งภาพยนตร์ณปัจจุบันก็เป็นภาพยนตร์ที่ต้องดูความละเอียดค่อนข้างมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะสัมผัสความรู้สึกแบบเนี้ยไม่ได้ ถ้าเราดูแบบเหมือนดูซีรีส์อยู่ที่บ้านอะแต่ว่าอันเนี้ยมันคือมันคือโรงหนังจริงๆแล้วแล้วมันได้เห็นความละเอียดทุกทุกมุมจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ sound ที่แบบกระหึ่มแบบเนี้ยคือมันจะเป็นความสัมเป็นเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้เหมือนการนั่งอยู่ที่บ้านละกันมันมันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละ
คือเรียกว่ามันสำคัญทั้งภาพและเสียงมันสำคัญ
สำคัญมากค่ะ เพราะว่าในเรื่องของการถ้าในมุมของการเป็นนักแสดงอะภาพและเสียงและสมาธิของคนดูมีความสำคัญกับตัวละครดังนั้นถ้าได้อยู่ในโรงละโรงละครหรือว่าในโรงภาพยนตร์ที่มี sound เสียงที่ดีแล้วทุกคนแบบตั้งใจมาดูจริงๆมันมันเป็นเขาเรียกว่าถ้าพูดกันแบบภาษาเก่าๆหน่อยก็เรียกว่าเป็นมหรสพแล้วกันเนาะที่
อืม <laughs> มหรสพ
ที่แบบ มหรสพเนาะที่แบบว่ามันไม่สามารถได้รับประสบการณ์แบบนี้ได้ที่ไหน
เออมันเลยทำให้ต้องนักแสดงต้องแบบดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าอยู่จอใหญ่มันเห็นรูขุมขน
กลัวไหมเรากลัวไหมอะ
อะไรกันคะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า
ไอ้ที่เรากลัวไหมเรื่องของหน้าเนิร์ดอย่างเงี้ยพอเรามันเข้าจอใหญ่
อ๋อ หน้าเราไม่ค่อยกลัว
เออ
แล้วเรา
ใช่ อันนี้สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
เออ
อันนี้
นักแสดงแล้วไปเหรอพี่หญิง
นักแสดงหน้าใหม่ขอสวัสดีพี่ๆแล้วก็สิ
อันนี้ปีนี้หมอดูไม่ทักอะไรแล้วใช่ไหมพี่หญิง
ปีนี้ไม่ทักละ
เออ
อยากให้ทักหน่อย
แต่เรามีทักบ้างคะ
ฮะ
เรามีทักตัวเองไหมพอเราส่องกระจก
ไม่ทักไม่ทักโอเคแล้ว happy แล้ว
เออ
เรียกว่าหลังจากนี้จะไม่ทำอะไรอีกแล้ว
นะในช่วงเวลาประมาณห้าปีน่าจะยัง แต่มีมีมีคิดเหมือนกันว่าเห็นใครๆเขาทำกันแล้วมันก็เห็นใครเขาเห็นใครๆเขาทำแล้วเราก็เป็นอุปทานนิดนึงแต่ยังหรอกค่ะก็ก็ตอนนี้โอเคอยู่ค่ะ
อุปทานเหรออุปทาน เออ เออกับ
เรียกว่าตอนนี้ happy ได้ดีแล้ว
แฮปปี้หน้านี้อยู่สวัสดีพี่ๆนะคะแนะนำตัว
<laughs> กับจมูกทรงนี้มันรับทรัพย์อย่างไงบ้างพี่หญิงตั้งแต่ทำมา
ก็จริงๆก็มีงานเรื่อยๆมีละครแล้วก็มีมีงานติดต่อมาเรื่อยๆใช่แต่ว่าที่เรารู้สึกเลยคือมันเหมือนภาพของการเป็นนักร้องเรากลับมามากขึ้นจาก
เรื่อยๆเออ
จากที่เราแบบไม่ค่อยได้มีงานร้องเพลงอะค่ะก็หลังๆก็มีงานคอนเสิร์ตหรือว่าแม้กระทั่งงานนี้เองก็ได้ร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เออยังร้องเพลงอยู่นะคะ
อันนี้คือเกี่ยวกับที่เราแบบไปแบบ ตามที่หมอดูบอกใช่ไหมว่าพอทำแล้วงานมันจะดีทุกอย่างจะดีขึ้น
ไม่รู้สิหญิงว่ามันก็คง
เออ
timing ชีวิตด้วยแหละ เพราะว่าปีนี้เราก็ก้าวเข้าสู่แบบสีฝาสีฟ้าฟ้าอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็รู้สึกว่าเอออาจจะเป็น timing ของวัยผู้หญิงที่ดูเป็นผู้หญิงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ empowering ผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบมีมีงานอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าสี่กว่าแล้วยังปังเหมือนเดิม
ใช่เราเห็นกันมาตั้งแต่สิบฝา
<laughs>
สิบฝาฝาแล้วสิบฝาฝา so hot นะคะหมายถึงเราเห็น
เออ
เออ
เขาด้วยนะไม่ใช่แค่เขาเห็นเราอย่างเดียว
เออ
เออ
ค่ะ
เป็นไงบ้างจริงๆแล้วว่าพอคนทักว่าสวยมากสวยเป๊ะ
ก็ดีก็ happy ดีคือเวลาเราทำอ่ะเราก็จะเห็นคอมเมนต์ว่าเออทำกำลังดีนะไม่ได้แบบโป๊ะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเปลี่ยนนะมันเปลี่ยน
<laughs> อยากให้คนชมว่าเปลี่ยนหรือว่าแบบเอ้ย เออเหมือนเหมือนไม่ทำเลยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะอะไรเงี้ยเออเหมือนไม่ทำเลยมันเราเจ็บ
เหมือนโดนตบเหมือนโดน
เออเราเจ็บนิดนึงแบบให้ให้เครดิตนิดนึงว่าหญิงทำแล้วดูเปลี่ยนไปในทางที่ดี
อ๋อ
ดูไม่เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยให้แบบหญิงสวยเหมือนเดิมเราเจ็บ
เออ แต่เราไม่น้อยใช่ไหมพี่หญิงเวลาคนมาทักมาถามเรื่องอะไร
เอาอะไรมาหน่อย Google ญิ๋งรฐานี่โหลำดับหนึ่งถึงสามมันต้องมีชื่อเราอยู่แล้ว
เรื่องติดเลยติดข้างบน
เออ
ติดเลยคือภาพชัดมากภาพนี้ค่ะชัดสุดๆไปเลย
แล้ว ไอ้ที่พอเห็นพอเห็นเพื่อนทำแล้วมันทำไหมอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอกคือเอาจริงๆหญิงเองเนี่ย ที่จะทำจมูกที่แก้เนี่ยมันก็เป็นระยะเวลาสิบปีนะคือหญิงไม่ได้แบบว่าอยู่ดีแก้แก้แก้อะไรเงี้ยไม่ได้แก้บ่อยใช่มันถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ซีรีส์เราอ่ะมันอยู่ได้สิบปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยในอนาคตตอนเราหกสิบห้าสิบมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนอีกอะค่ะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เข้ามาอยู่ในร่างกายเรามันก็ต้อง
เปลี่ยนอืม
maintain ใช้คำว่า maintain
ถ้าอีกสิบปีเจอกัน
อีกสิบเอ็ดสิบสองแล้วกัน
<laughs> สิบสองปี
ให้มันผ่านทุกปีเราก็มานั่งแบบนั่งรอมันกว่าจะหายเนาะเราก็เราก็มันก็ใช้เวลา
เออ
อ่ะจริงๆพอทำมาเยอะอย่างเงี้ยคุณสาโอเคไหม
เขาเห็นเราตั้งแต่ซีรีส์สามแล้วนะคือเขาก็จะเริ่มสึกชินชินแล้วเพราะว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเออมันก็ไม่ได้เปลี่ยนคือหญิงอะข้อดีของหญิงคือหญิงไม่ได้อยากเปลี่ยนไปเลยคือหลายๆคนแบบทำไมไม่ทุบกรามทุบโหนกอะไรอย่างเงี้ยคือเราพูดเสมอว่าเราอะไม่ได้อยากจะเปลี่ยนโครงหน้าเราเพราะเรารู้สึกว่าไอ้โครงหน้าเนี้ยมันเป็นโครงหน้าที่เวลามีงานต่างประเทศมันมันชัดของความเป็นผู้หญิงเอเชียคน
อ่า
อืม
ไทยอะเราเลยไม่เคยไปลบกรามไม่เคยไปลบหน้าไม่เคยเหลาไม่เคยอะไรแต่เรามีแบบเพิ่มขมับบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราใช้วิธีเพิ่ม
เออ
เราไม่ลดคือเราก็เหมือนแบบเพิ่มให้มันดูซอฟต์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่สามีเขาก็ชมตลอดใช่ไหมพี่หญิงว่าแบบสวยยังไงก็สวย
เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชมแบบตลอดเวลาหรอกค่ะมันก็เป็นปกติที่เวลาเราทำมาบางทีเราก็จะมีความไม่มั่นใจบ้างเวลาเราเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตอย่างเช่นเปลี่ยนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความไม่มั่นใจเขาก็เหมือนเป็น support ที่ดีเป็นคนที่แบบเฮ้ยโอเคมันดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่เคยห้ามเลยใช่ไหมพี่หญิง
เขาห้ามไม่ทันนะคะเป็นแนว
ไม่ทันได้ห้าม
เขาเคยเขาเคยบอกแบบว่าพอแล้วพอแล้วพอแล้วเม
ไม่ทันได้ห้าม
เออมีมีไหม
ษา
เออ
เขาก็บอกว่าเออก็แบบไม่อยากให้เจ็บตัวบ่อยเขาใช้คำนี้มากกว่าเขาก็แค่รู้สึกว่าการผ่าตัดทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงเนาะคือคือไม่ว่าจะเป็นผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่อะค่ะเขาก็แค่รู้สึกเป็นห่วงมากกว่าว่าแบบเออถ้ามันเกิดทำแล้วมันดีหรือทำแล้วมันดีมันก็โอเคถ้าทำแล้วมันมีความผิดพลาดมันต้องเสียเวลาในการดูแลรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แค่เป็นห่วง
อ๋อ อืม
มีสัญญาไหมว่าจะพอแล้ว
เขาก็ไม่ถามนะคะเราก็แค่รู้สึกว่าก็อย่างที่หญิงบอกแหละว่าเวลาเราทำอะมันก็เหมือนเราก็ต้อง maintain ตัวเองว่าในทุกๆสิบปีเราก็ต้อง recheck อะค่ะว่าสิ่งที่มันอยู่ในร่างกายเรามันโอเคไหมมันมีความเอ่อผิดปกติหรือยังมันถึงเวลาของมันที่จะต้องเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าหญิงก็แบบไม่ได้ถึงขั้นว่าโหต้องเปลี่ยนตลอดเวลา
อ่า โอเคไหม อืม
เราสัมภาษณ์เรื่องงาน
เออ
อ่ะเอาเรื่องเรื่อง
อัปเดตหน่อย
อ่ะเอาเรื่องที่ทริปทริปทริป
เออทริปล่าสุด
เออเอออ่ะคอยอยากถอดเขาบอก
อ๋อ
ทริปอะไรยังไงคะ
จริงๆก็เป็นแค่ทริปแบบหญิงไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเลยปีที่แล้วแบบทำแต่งานทำจมูกด้วยปีที่แล้วหมอห้ามโดนน้ำ
อ่า
อะไรไม่ได้ไปเพราะเหตุนี้
อ๋อ
ไม่ได้ไปทะเล
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
เลย
อ่ะพอจมูกยุบแล้ว
พอจมูกยุบแล้วแผลแห้งเอาเอาซะหน่อย
เข้าใจละ
เออ
ก็เลยไปทะเล
เออ
ก็ไปกระบี่ค่ะก็ไปพักผ่อนแค่สองคืนเอง
อ่า
เรียกไปกี่ชุดพี่หญิงสองคืนอะ
สองคืนชุดว่ายน้ำสามชุดเพราะเราเหมือนมันเราไม่ได้ไปทะเลแบบนานมากอยาก
เออ
เออ
อาบแดดอยากแบบอยากไปเที่ยวทะเลอยากไปนั่งเรือไปเกาะข้ามเกาะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนแซวว่าแบบเหมือนฮันนีมูนหวานอะไรขนาดนั้น
โหไม่หรอกนะ ก็ปกติก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆคู่เราเหมือนเหมือนเป็นแนวตลกตลกมากกว่าค่ะจริงๆคุณหวาเขาจะรู้เพราะว่าเขาจะ
อืม เออ
สนิท
เออ
เออ
อ่ะ
คุณหวาโซฮอตนะคะ
สนิทกับสนิทกับคุณสามี
ใช่ก็
ไอ้จริงๆจริงๆแล้วพอเราโชว์เยอะๆอย่างเงี้ยสามีเขาห่วงไหม
เออ
เรารีบลงก่อน พอเขาเริ่มเอนกายเรา ลงไปเลย
แล้วเวลาเขาแล้วเวลาเขาเห็นล่ะพี่หญิง
เขาก็จะอ่าอีกแล้วนะเอาอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้โป๊จนแบบน่ากลัวอะไรเงี้ยเราก็เลือกรูปอะค่ะ
เออ
คือเขาเขาเขาห่วงเราเซ็กซี่เหรอ
ที่เรารู้สึกว่า เขาก็ห่วงนะก็ เออเอ้ยทำไมดูอิจฉาล่ะ
แล้วเวลาไปทะเลเวลาเราใส่ชุดแบบชุดว่ายน้ำเงี้ยเขามีเข้ามาแบบ
ค่ะ
เราภาพภาพภาพเอออะไรอย่างงี้ไหม
คลุมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะเขาก็เหมือนปล่อยๆเราแล้วแหละ
แต่ไม่คิดว่าเราจะลงรูปนั้น
ก็ ใช่เราต้องรีบจะฉวยโอกาสช่วงที่เขาเผลอ
เพราะว่าถ้าเอาให้เขาสแกนก็คือไม่ได้
ๆไม่ได้
เขาต้องเขาต้องสกรีนคุณไหมว่าชุดนี้ได้ชุดนี้ไม่ได้
แต่เขาจริงๆเขาก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอกคือถ้ามันมันโป๊มากจริงๆที่เขารู้สึกว่าดูแล้วเขารู้สึกว่ามันอาจจะไม่พอดีอาจจะดูแบบด้วยวัยเราด้วยอายุเราอะเนาะเราก็แบบเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็แค่จะเตือนอะไรเงี้ยว่าเอออะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
เออ อ่าอ่าอ่า
อืม
เขาเขาดุไหม
เวลาดุก็ดุค่ะใช่ ไม่ถูกกว่า
อะ
เขาห้ามเราเขาห้ามเรายังไงอ่ะแบบว่าอันนี้ไม่
พี่เขาก็พูดตรงๆเลยก็แบบเออพี่ว่ามันอย่างนี้อย่างนี้นะเขาจะพูดเหตุและผลค่ะซึ่งเราเราอยู่ด้วยกันด้วยเหตุและผล
เชื่อสามีไหมคะ
ก็เชื่อเพราะเขาก็ในมุมเราเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเขามีมุมมองที่แตกต่างจากเราแต่ว่าบางเรื่องถ้าเป็นเรื่องของในในวงการหรือการทำงานก็นั่งคุยกัน
จริงรู้สึกไงที่เขาห่วงเรารู้สึกไงบ้างในฐานะ
สวยแล้ว
ชอบใช่ไหมพี่หญิงเวลาเขาห่วงอะชอบ
ก็ชอบนะคะเออถ้าเขาไม่ห่วงก็น่าคิดนิดนึง
เออ
ก็ดีใจคือคือคือเราก็ห่วงเขาไม่ใช่ว่าเขาห่วงเราอย่างเดียวเราก็ห่วงก็เหมือนกับช่วยกันดูแลแหละว่าเออแบบเออเราควรจะวางตัวยังไงควรจะทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันที่เขาก็โชว์เก่งเหมือนกันนะคะ
สุดๆไปเลยเออเขาก็แอบลงตอนเราหลับ ใช่ตอนเรางีบตอนเราแบบเมาเมาเรือแล้วเขาก็ลงกระหน่ำลง
เราห่วงเขาไหม เราห่วงเขาไหม
เออ
ก็ห่วงแต่ก็ แต่ก็มันช่วงห่วงแรกๆอ่ะคือปีแรกๆที่รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็แต่งงานแล้วอะไรแล้วเราก็รู้สึกว่าอะไรที่ทำแล้วเขามีความสุขคือบางทีการลงรูปอะค่ะมันคือความมั่นใจนะ
เออ
ว่าแต่ละคนอยากลงรูปแบบไหนมันก็คือความความมั่นใจของเขาความสุขของเขาช่องทางโซเชียลเป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่เราอยากจะทำอะไรก็ทำในแบบที่เราแบบสบายใจแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครหญิงว่าถ้าถ้าถ้าเขาอยากจะลงก็ปล่อยให้เขาลงอะไรที่มันไม่ได้ดูโป๊หรือว่ารุนแรงมากจนเกินไปอะไรเงี้ย
ให้ limit เขาได้เท่าไหนพี่หญิง
ถอดเสื้อแหละเขาก็มีแค่นั้นแหละเขาไม่น่าถอดไปกว่านี้นะถ้าถอดไปกว่านี้ก็น่ากลัว
แค่นั้น
ไม่ไม่ค่อยน่าดูน่ากลัว
ถอดเถอะ
อะไรนะ
ไม่กล้า
เออ
เออ
อาถามอีกเรื่องนึงค่ะจะครบรอบอีกละ
ค่ะ อุ้ยทำไมคุณรู้เยอะจังเลยคะ ก็ แต่งมาปีนี้จะเข้าปีที่สาม
อ่า
ใช่
ถามด้วย
สามแล้วก็คือคือตอนแรกเราสวมแหวนกันอ่ามั่นโควิดจดทะเบียนใช่ไหมคะแล้วก็งานเลี้ยงถัดไปอีกปีนึงก็ปีนี้
เป็นยังไงบ้างจะสามปีละ
ก็ดีนะหญิงว่าก็จากจากวันปีวันแรกจนถึงวันนี้เราก็ค่อนข้าง stable อ่ะคือเราไม่ใช่คู่ที่หวือหวาหรืออะไรดังนั้นมันก็ไม่ได้มีความคาดหวัง เราจะคาดแค่ว่าสมมติแบบว่าครบรอบเราไปกินร้านไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแนวแบบชอบกินเหมือนกันหรือว่าปีนี้เรามีทริป
อืม
plan ไปเที่ยวไหนกันไหมเพื่อแบบเออให้เขาเรียกว่าอะไรให้ของขวัญตัวเองอะไรอย่างเงี้ยกัน
และความคาดหวังของแม่น้อยใกล้ยังพี่หญิง
เออ
เออไม่ได้ท้อง นะคะหลายๆคนที่ไปดูคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าโอ๊ยคอนเสิร์ตนี้พี่หญิงเต้นเบามากสงสัยกลัวเต้นเบาคือหมุนมึนมึนหัวมึนหัวเฉยๆแต่ว่าจริงๆไม่ได้ท้อง
เอาจริงคนทักเยอะเรื่องนี้รู้สึกไง
คนทักเยอะคือเอาจริงๆหญิงอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ เขาเรียกว่าร่างกายเราอะมันก็จะมีส่วนที่แบบแขนแขนเล็กขาเล็กแต่ว่าหน้าท้องเราก็อาจจะแบบ
เออ
พุงป่องบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าโดย genetic แล้วกันหญิงเป็นคนตัวกลมแล้วก็เป็นคนเอวใหญ คือต่อให้ต่อให้ยังไงอ่ะถ้าเรามีพุงนิดนึงอ่ะเราก็ดูท้องเพราะหญิงเป็นคนเอวแบบเอวนักกีฬานิดนึงอะค่ะเอวแบบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
อืม เออ
แล้วมีสะโพกเราก็แค่แบบสิบหลังจากใหญ่กว่านั้นแค่สิบนิ้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่ามีสะโพกเยอะด้วยก็เลยทำให้เราดูหุ่นตรงๆดังนั้นยังไม่ได้ท้อง
แสดงว่ามีคนเข้ามาทักเยอะมาก
ในคอมเมนต์น่ะในรูปอะไรเงี้ยก็จะมีอุ้ยหรือบางคนดีใจด้วยนะคะอะไรเงี้ยล่าสุดไปเล่นคอนเสิร์ตมามีคนมาขอถ่ายรูปจับพุงโอ้ดีใจด้วย
ตอนในคอมเมนต์
มันน้อยไหม
หนูก็
เรายังไงพี่หญิง
ไม่ได้ท้องนะคะ
มันแกว่า
โอ้ดีใจด้วยนะคะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ท้องค่ะ
มันน้อยไหมน้อยไหมพอคนทักเยอะ
กดเออ
ก็หน่อยนะแต่ว่าก็คงแบบว่าเออก็เดี๋ยวจะพยายามฟิตมากขึ้นละกันให้มันเป็นกล้ามท้องขึ้นมาหรืออะไร
ๆหรือเขาหรือเขาอวยพรแล้วบอกว่าเออจะได้มาเร็ว
เออ
ไม่หรอกไม่น่ามาเร็วแล้วล่ะหญิงก็สี่สิบกว่าแล้ว
ๆแล้วมันมันเริ่มหรือยังครับมันเริ่มปฏิบัติการหรือยังคะ
เออหรือยังไงปีนี้มันจะมีลุ้นไหมพี่หญิง
อันนี้ถามแบบ ปฏิบัติการปฏิบัติเรื่อยๆแต่ว่ามัน
อยากรู้อยากรู้
เออ
ก็แค่ไม่ไม่มามาก็คือมาไม่มาก็ไม่มาเราก็เราก็ไม่ได้ plan ว่าเราต้องมีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
มีมีโทรไปเช็คว่ายังฟิตปังทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเขาแบบอยากรู้เยอะเหมือนกันนะโทรคุยไหมโทรคุย ไม่หรอกคือเราอย่างที่หญิงเคยสัมภาษณ์ไปทุกๆครั้งอะค่ะว่าแบบถ้ามาก็ขอให้มาธรรมชาติถ้าไม่มาเลยก็ไม่มาเลยก็เที่ยวออกกำลังวิ่งใช้ชีวิตไปเพราะเราก็อายุมากแล้วนะ
มี limit มี limit ไหมพี่หญิงว่าแบบถ้าสี่สิบแบบ
เรา limit ตอนนี้แหละสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองหญิงก็พอแล้วแหละเพราะตอนนี้ปีนี้หญิงก็สี่สิบเอ็ดแล้ว
แบบ แม่น้อยยอมเหรอพี่หญิง
อุ้ย
อุ้ย
แม่น้อยยอมแล้วแม่น้อยยอม
ยอมแล้ว
ใช่แม่ยอมแล้วค่ะเพราะว่าแม่ก็รู้สึกว่าหนึ่งคือเราแต่งช้าด้วยเราแต่งงานช้าคือถ้าหญิงแบบสามสิบต้นๆหรืออะไรมันก็คงยังมีเวลาในการเผื่อเวลาที่จะ plan หรืออะไรตอนนี้ถ้าหญิงมีอ่ะกว่าลูกจะจบก็คือหกสิบนะเราเอาจริงเลี้ยงหมายังขี้เกียจจะแบบวิ่งตามเขาเลยคือแบบแค่แค่นี้มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแค่คิดว่าเออถ้ามีลูกก็คงก็คงต้องมีพละกำลังในการที่จะไปแบบวิ่งตามหรือสนุกกับเขา
คือเรียกว่าถอดใจไหม
ถอดใจไหมเรียกว่าไม่คิดเลยดีกว่าเออไม่คิดเลยดีกว่าแต่ถ้ามาโดยธรรมชาติก็จะเลี้ยงอย่างดีที่สุดแหละแล้วก็พยายามไม่อยากรู้สึกกดดันตัวเองว่าต้องมีหรือต้องไม่มีอะค่ะเพราะฉะนั้นพอเวลาเราไปคิดว่าต้องมีให้ได้หรือฉันจะไม่มีฉันแบบไม่อยากมีอะไรเงี้ยมันก็มันก็เครียด
อืม
แสดง
แต่ไม่คิดจะพึ่งการแพทย์
เออ
ไม่พึ่งค่ะ
อืมแล้วสายมูสายมูเดิมก็ไม่นี่เนาะ
ไม่เอาเลยมาธรรมชาติเลย
อืม
ก็ปีนี้ปีหน้าลุ้นแค่นี้พอ
ใช่แล้วที่เหลือคือเรา plan ในหัวเราเพื่อนกระเทยเราเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรายามแก่เฒ่าอ่ะ
เออ
เราก็จะมีหลานๆของเพื่อนกระเทยและหลานๆของเราที่เป็นลูกของ
เออ
เออ
ญาติๆหรือลูกของเราเอ้ยลูกของพี่ๆเราเขาก็ยังพอจะขับรถเราไปพาเราเข้าหายุกยาได้
เออ
หวังพึ่งได้
มันปรับตัวเราได้มันปรับตัวได้
ใช่หรือว่าอยู่ว่างอยู่ก็มารับเรา
สามีบ้างไหม
สามีค่ะอยากให้ตัวแบบโทรหาเขาชัดเจน
โอ
โอเค
โอเคค่ะ
เคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
Welcome to Star Society.